มีเสียงอยู่แล้วยังไง รอบข้างไม่เห็นแล้วสังเกตไกลๆลักกี้ตอนนี้ลงไปหมดแล้วลงไปหมดแล้วลักกี้แบ็คลักกี้หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
ได้50 scroll นี่ก็ใช้ประมาณเท่าไหร่200กว่าตัวเหรอจบ story นี้เหรอ ไม่เยอะนะ200ตัวไม่เยอะนะ300ใบตัวไม่เยอะ
XD อยู่ไกลเกินไปหรือเปล่า ยังไงครับแบบนี้ครับ โอ้โหแล้วตอนนี้ครับ วงไฟของ XD ครับดูเหมือนจะจางๆลงไปแต่สูตรสีขาวอย่างลักกี้แก๊งครับตอนนี้ดูเหมือนจะกลืนเข้าไปข้างในเข้ามาแล้วไทเดนยังไงไทเดน
ใช้โทรศัพท์บอกลุงได้ไหมครับให้ส่ง TC มาดูสถานการณ์ให้ผมมันจะได้เราจะมีพยานด้วย
พยายามว่าพลิกไปพลิกมายิงอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับ XD ครับย่าหวานก็พยายามออกไฟเหมือนกันว่าต้องอุ้มศพกลับบ้านครับถ้าไม่อุ้มศพกลับบ้านก็ต้องชุบเหมือนกันครับแบบนี้
ติด
นี่ได้ไหม XD
เบอร์ทีซีเบอร์อะไรอ่ะ
ย่าหวานว่าไงโอ้โห
003ตัวครับเบอร์ลุ
รถชนอีกครับ แบบนี้ยังไงเข้าซ้ายเข้าขวามาแบบนี้ภาพโดยรวมอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ลุงอาคมเอาโทรศัพท์ผมไปไหมล่ะลุงอาคมติดบินเหรอ
บินติดบินผมโดนกักกันอาวุธฮะ
ตอนนี้ลักกี้เข้ามากลืนกันถึงบ้านแล้วครับผู้ชมครับถ้ากลืนถึงบ้านแบบนี้บอกเลยว่าไม่ดีมือปืนของ XD ตอนนี้เริ่มถอยลงเรื่อยๆแล้วครับ แล้วล่าสุด XD บอกย้ายบ้าน วงไฟยังอยู่ครับ XD ย้ายบ้าน ทันไหม XD ทันไหมทันไหม ทันไหม XD ทันไหม ทันไหมครับ XD
เกาะน้อยอ่ะไปเตรียมอีกสัก100ตัวก็พอแล้วพี่คิดว่านะเพราะว่ายิ่งท้ายๆเกมอ่ะมันจะยิ่งมาหลุดเรื่อยๆมันจะไม่มีไฟใหญ่แล้วเว้ยมันจะเป็นแบบ
มาครับ
feel แบบว่ามันซึมแล้วก็คือน้ำลายยืดแล้วอ่ะอีกสัก 100 150 ตัวก็น่าจะจบ
โอ้แล้วบ๊อบบี้ครับ
story แล้วถ้าใครรู้ว่าเกาะน้อยต้อง active มานะ
บ๊อบบี้ตาบอย
เดี๋ยวเขามาครับเดี๋ยวทีซีมาโทรไปแล้ว
นี่ครับเปลี่ยนจากวงไฟครับกลายเป็นวงชุบเพื่อนแทนครับสำหรับบ๊อบบี้ ไหลครับสั่งเดินแล้วบ๊อบบี้สั่งเดินแล้วตอนนี้โอ้โห บ้านของ ATK ครับ มีเต็มไปเลยลักกี้เต็มไปหมดครับ โอ้โหแล้ววงไฟตอนนี้ยังไงบ๊อบบี้ก็ยิงอยู่เหมือนกัน มือปืนอย่างบ๊อบบี้ยิงเหมือนกัน ลีซอก็ไม่ได้ยอมแต่อย่างใดครับผู้ชมครับโอ้โหลีซอบอกสู้สุดใจ XD อย่าถอยอย่ายอมแพ้ภาพรวมตอนนี้ XD อยู่ทั้งอุโมงค์ครับระยะของ XD นี่ไกลมากเลยครับผู้ชมครับ นี่เสียงฟูจิคนคอไฟก็ไม่ได้หายแต่อย่างใด เซฮายก็พยายามแทรกเข้ามาครับ และภาพโดยรวมตอนนี้ XD ก็ยังอยู่ครับลัคกี้ก็ยังอยู่เหมือนกัน โอ้โห เอากลางไฟแล้ว XD ตอนนี้โอ้โหใครบอก XD หาย XD ไม่ได้หายนะครับ
ลืมดูหลอดน้ำหลอดอาหาร
เรื่อยๆครับผมกำลังใจของ XD ต้องเอาให้อยู่หมัดครับส่วนลัคกี้ก็พยายามดันขึ้นมาเหมือนกันโดนยิงเหมือนกันรีซอร์กำลังซ้ำใส่หายอยู่แล้วแบบนี้ แซมสเตฟานซ้ำสเตฟานตายไหม ตายไหมและ ไม่ตายครับสวนไม้กันไปแบบนี้สวนไปสวนมา ไล่มายิงมาที่รีซอร์ครับผมผู้ชมครับไม้กับไม้มาเจอกัน คนคอไฟของทางด้านของ XD ตอนนี้ยังอยู่ครับค่อยๆคืนทีละโซนแล้วยังไงรีซอร์เหวี่ยงมาเราตายไปอีกหนึ่งศพครับสำหรับรีซอร์ครับเหวี่ยงไม้ตายไปได้ ภาพโดยรวมนี่ฮะจากมุมกล้องตรงนี้สังเกตเลยว่า XD ครับ
มีใครที่รู้จักขายก่อนแดง
ยัง เลยเยอะอยู่ครับตรงนี้
ไปกลางเอาลิเกินไปกลางลิเกินโอเคลิเกิน โอเคลิเกินตรงกลาง
XD มีทรงไหมเนี่ย
รอบนี้ครับก็พยายามมาประกบหัวประกบท้ายเหมือนกันครับจังหวะนี้ยังไงตายไปถึง2คนครับสำหรับ XD ต้องทำการชุบไปแล้วถ้า XD ไม่ชุบตายหมดแน่นอนครับแบบนี้
กลับบ้านเก่าเรากลับบ้านเก่าเรา
เอาแล้วครับ XD ชุบเข้าถึงจุดแล้วครับ
กลับบ้านเก่าเรา กลับบ้านเก่าเรากลับบ้านเก่าเรากลับบ้านเก่าเราได้ไป
ว่ายังไง
ได้ไปเว้ย โอเคได้ไปโอเค
โดน XD โดน
ไม่มีใครยอมใคร นะครับดันทะลุเข้ามาบ้านแล้วนะครับผมต้องกลับไปที่บ้านอีกครั้งหนึ่งครับผู้ชมแบบนี้เดี๋ยววันนี้ ได้ตัวยาหวานมาแล้วกลับบ้านจะกลับได้หรือไม่แบบนี้
คมมี
ไหวไหม ไหวไหมแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว เข้าตีในจังหวะนี้ต้อง
ตอนนี้มีอยู่ไหมเอาที่ผม
จังหวะนี้วัดกันที่ฝีมือและมันสมองใครมีสติเยอะกว่ากันชนะแน่นอนครับ
ใจป้ามีคนขาย
ได้ต้องชุบเพื่อนเป็นนะครับผมผู้ชมแบบนี้
500ตัว
ถ้าไม่ชุบผมบอกเลยว่าเหนื่อยแน่ๆครับสำหรับทางด้าน XD ตอนนี้ลัคกี้ตอนนี้คือกลืนมาแล้วครับลัคกี้ ลัคกี้กลืนมาแล้ว กลืนมาแล้วเหวี่ยงไม้ เหวี่ยงไม้ มา เชียนครับผมจาก ปิดตัวชุบครับแต่ไม่ลงครับ ยิงสกัดไม่ได้แล้วตอนนี้ XD ดูเหมือนจะกลับขึ้นมาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไฟนี้บอกเลยว่าเป็นไฟที่ยาวนาน ยาวนานแน่นอนไฟมันนี้รีซอร์ครับเปลี่ยนจากไม้เป็นมีดมาแล้วอนิเมชั่นไปได้ครับ โอ้โหแล้วตอนนี้ภาพรวม XD ตอนนี้ครับเหมือนจะกลืนแล้วครับ นี่แหละครับเทพเจ้าอุโมงค์เมืองบนครับผม
เขาดีได้ปะเนี่ยถ้าเขาดีไม่ได้นี่ซวยเลยนะตรงเนี้ยไอ้เหี้ยมาทิ้งไว้ตรงนี้เขาดีได้ชิบหายเลยนะ XD
โอ้แล้วภาพรวมตอนนี้ครับลัคกี้ครับ
เขาดีได้นี่ชิบหายเลย
ครับลุง
ไปเยอะมากกว่า XD ครับ ไปกลับมาให้ได้รีซอร์
อะไรนะครับอะไรนะที่ผมเหรอ
แต่ถ้าเกิดเราจะแจ้งเขาเรื่องของไอ้ นับสองไฟเนี่ยครับเราต้องบอกเขาว่าเราไม่สามารถเข้าบ้านได้เพราะมันเป็น safe zone เขาอะถ้าเราเข้าบ้านเรามีโอกาสโดนจับเรื่องของตำรวจนะครับ
โอเค
ครับผมถ้าเกิด
เที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าต่อไฟ
ถ้าทีถามก็ให้ลุงอาคมเจรจาเลย
โอเค
ผมโดนอย่างนั้นผมโดนอย่างนี้
ภาพมาที่ลักกี้ครับคุณผู้ชมครับ มาแล้ว มาแล้ว ลักกี้ นี่ครับลักกี้ตอนนี้ปั๊มไม่สนใจแล้วยังไงรอบข้างมาแบ็คลักกี้แบบนี้เหลือคนเดียว เหลือคนเดียวแต่ยังมีเสียงอยู่แล้วยังไง รอบข้างไม่เห็นแล้วสังเกตไกลๆลักกี้ตอนนี้ลงไปหมดแล้วลงไปหมดแล้ว ลักกี้แบ็คลักกี้หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยได้ไหม และเอ็กนี่ หมูปิ้งสตาร์บอยครับเหลือคนสุดท้ายแล้วหรือเปล่าหลีซอตามมาแล้ว
ไม่เสียงไอ้สัตว์
ตอนนี้ครับผู้ชมครับ หน้าหลัง1 2 1 2 1 2ตามมาแล้วหมูปิ้งครับจะเป็นพลิกไฟได้หรือไม่ครับแล้วภาพรวมตอนนี้ครับผมบอกเลยปืนก็ไม่มีหมูปิ้งเหลือคนสุดท้ายและโดนแอนิเมชั่นไป
ไม่ใช่แล้วเขา ฟังกูเขา
ดีครับผมสั่งเข้าวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผู้ชมครับ
เอาเขา
ให้ศึกนี้ครับเป็น Big Match Award ครับผู้ชมครับXD ตายไม่เป็นครับผมกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ไฟนี้ครับผมเป็นระดับของ XD ครับที่ได้รับชัยชนะไปได้ โอ้โหสมญานามฮะ เจ้าพ่ออุโมงค์เมืองบนครับผม XD ครับ ประวัติก็มีให้เห็นครับผมสามารถเอาชัยชนะจากไดมอนด์เฮดมาได้ครับอุโมงค์เหมือนกันครับ
ตัวเดียวตัวเดียวไม่มีไรตัวเดียวไม่มีไร ไม่มีไรตัวเดียว ง่าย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 เลยชิวๆเลยเนาะ
นี่ครับ XD ลีซอชอช้างครับผม
เอามาหน่อยเอามาหน่อยกดไว้
จัดให้เลยครับ
กดไว้ เว้ยอะไร
ส่งตรงจากดาวเทาฮะ
เข้ามาทำเหี้ยอะไรไม่ทราบเขามาทำเหี้ยอะไรไม่ทราบเขามาโหม่งไอ้เหี้ย
เหมือนขี้เลย
เขามาให้กูโหม่งไอ้สัตว์เขามาให้กูโหม่งเลยจ้าไอ้เหี้ยคุยเขามาให้กูโหม่งโดนคาบ้านดิคุยโดนคาบ้านดิไอ้เหี้ยโดนคาบ้านมึงดิสัตว์ เขามาให้กูโหม่งไอ้ตาย
สเตฟานโอเราเรียบร้อยเลยครับผม headshot ครับ รีซอร์ครับผมเก็บไปอีก1 kill ครับอุโมงค์นี้รีซอร์จัดให้ไม่ต่ำกว่า10ศพครับโอ้โห
ผมไม่พร้อมเลยอะ
เป็นทางด้านของ
รอไปเรื่อยๆถึงเที่ยงคืน
มาได้ครับ
อย่าหลับแล้วกัน
บอกเลยว่าเกม
เตรียมตัวให้พร้อมดูจอไว้
เกมพลิก
ดูหลอดข้าวหลอดน้ำตัวเองด้วยนะ
ตอนนี้ผมดูการ์ตูนจบไปหนึ่งตอนแล้วไม่ต้องผมอยู่ต่อ
สุดยอด
ดูเคนชิโร่อยู่ตอนเนี้ยเคนชิโร่
เช็คหลอดข้าวหลอดน้ำตัวเองด้วยนะ
ในระยะเวลา2ชั่วโมงครับผมตอนนี้ปัจจุบันสกอร์ LK
เบสเบสดูด้วยนะเบส
นำไปอยู่ที่59
ตั้งหลอดครับตั้งหลอดใหญ่มากตอนเนี้ย
รวยๆไปซื้อเต็นท์หน่อย
มารอชมครับว่า
มีเต็นท์ผมกลางข้างหลังให้นะครับ
ท้ายจะพายุหรือไม่
เขาอ่ะบนเขา
ครับต้องมารอดูครับ
มึงเอาศพ
มีกองไฟไหมเดี๋ยวย่างเนื้อด้วย
กับว่าคะแนนของเขานี่เกือบ
เตรียมมาด้วย
เสมอเลยนะ โอ้โห หายไปเยอะครับ สุดจริงๆ นี่ฮะภาพโดยรวมครับ สมญานามสมชื่อของจริงครับเทพเจ้าอุโมงค์ครับ ยิงเจ็บคอซะด้วย TS พังพอดีอีก สวยไปใหญ่ TS เน่านะตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมทำให้นักพากย์อีกคนนึง ไม่สามารถเข้ามาร่วมพากย์ด้วยครับผมเลยโซโล่ไปก่อนเลยครับ ดูได้ยากครับ เดี๋ยวทางด้านของผมเองพยายามจะขอสื่อสารกับ นักพากย์ใน Discord สักครู่นึงนะคุณผู้ชม
อย่างเดือดอะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
เอาซะเจ็บคอเลย
อย่างเดือดอะ ดูดีว่าจะตีสกอร์ได้ปะแต่ว่าเหลือไม่กี่ชั่วโมงนะ ไม่ถ้าไม่พลาดเลยอะแล้วได้ตลอดผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะ หมายถึงแบบว่าดักแบบไม่ต้อง fight แล้วอะเอาตัวหลุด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 เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ต้องทำไม่ได้30เคสต่อ1 fight อะ เดี๋ยว fight เนี่ยคือต้องเกมน้อยที่สุดอะ ต้องเกมให้น้อย แต่ตอนเนี้ยผมมองว่าถ้าซอทำได้ตอนเนี้ยแล้วก็อย่าให้เขาห่างจากเราไปมากอะแล้วก็ไปเล่นที่ StarTown อะเอ้ย downtown ใช่ปะ downtown ผมบอกว่าคือตำรวจอะโหดถ้าผมเล่นมานะคือ downtown จะได้น้อยกว่าไอ้นี่นะ downtown เอาอุ้ม30เคสเนี่ยที่ผมอุ้มกันอะ40ใช่ปะก็ได้ประมาณได้20 20ห่างกันไม่เยอะต้องทำแต้มให้เขาทิ้งห่างไม่ได้แล้วก็เอาไปคืนที่ downtown
พี่เจมส์อยู่ไหนอะพี่เจมส์
เพราะว่าถ้าเล่นแบบเนี้ยผมมองว่า LK เขาโหดหมายถึงแบบว่าถ้าที่ downtown มันมีการเอาศพออกได้วิธีการเล่นอาจจะเปลี่ยนหน่อย ตอนนี้ตำรวจผมมองว่าตำรวจมันเก่งขึ้นเพราะว่าคือตอนนี้เขาเอาปืนให้ตำรวจใช่ไหมล่ะในกฎใหม่อะตำรวจมันจะเก่งขึ้นครับ แต่60เคสนี้ กี่ไฟนะของซัมเมอร์ตำรวจก็เก่งขึ้นนะ โหดขึ้น ก็ถือว่าไม่เยอะนะ60เนี่ย2ไฟก็ประมาณ30จับได้ประมาณ10ก็เอาเรื่องอยู่นะตำรวจอะ ไฟละ30ใช่มันประมาณ10เคสเพราะว่ามัน30นาทีไง30นาทีครับมันเลยไวกว่าจะชนได้ก็10นาทีแล้วอะต่อเคส ใช้เวลาอยู่แบบ เพราะรถมันถึกด้วย อย่างประเทศผมเนี่ยทีเดียวแม่งพัง ชนตูดโป้งพังแต่มีแต่เหี้ยรถกบนี่แหละ